สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็กลับมาพูดถึงเรื่องหูกันบ้างค่ะ เรื่องของหูหูนะคะ ก็ห่างหายไปนานก็พบว่ามีคน ตามเรื่องหูเนาะหลายคนเลยนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาพูดเ เรื่อง เทคนิคอันนึงค่ะ ในการทดสอบการได้ยินด้วยตนเองนะคะ อันนี้ก็คือว่าได้จากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ ที่ ไป ตอนที่หูดับเนาะครั้งแรกนะคะ แล้วต้องไปพบกับคุณหมอเนาะเพื่อที่จะได้ใบอนุญาตการบิน หมายถึงว่าให้ขึ้นเครื่องได้เนี่ยนะคะ ก็คือว่าคุณหมอบอกว่า ถามว่าหนูเคยได้ยินเป็นอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่า เราก็บอกไม่ ไม่เคย ไม่เคยหูดับแบบอย่างนี้ คือเคยหูดับบ้างเวลาหิวข้าวเนาะ แต่ว่าไม่เคยหูดับแบบว่ายาวนานอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอเขาก็เอื้อมมือมาค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ นะคะ นี่คือการทดสอบการได้ยินแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครลองทำอย่างนี้นะคะ แล้ว ไม่ได้ยินเนี่ยเนาะ ก็คือหรือว่าได้ยินไม่เท่ากันเนาะ อย่างตอนนี้ป้าลูกไก่คือฝั่งเนี้ยจะได้ยินชัดนะคะ มันจะได้ยินเสียงแบบชัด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  อ่า คิดว่าเดี๋ยวตรงไมค์อยู่ตรงไหน อ่า คิดว่า เอ่อ แต่ละคนคงจะได้ยินนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงแบบโอเคอยู่ แต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าหูของเราสองข้างอ่ะได้ยินเท่ากันหรือเปล่านะคะ ก็โอเค บางคนอาจจะลองใส่หูฟังเนาะ ถ้าหูยังไม่เสียเนาะ คนที่หูไม่ดีแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ตามดูป้าลูกไก่เนี่ย พยายามอย่าใช้เฮดโฟนนะคะ ที่หูฟังอ่ะนะคะ นะ พยายามอย่า อย่าไปใช้มันนะคะ เพราะว่าเคยไอ้พวกอย่างเงี้ยนะคะ คืออย่าไปใช้มันนะคะ เคยได้ยินว่าการที่ใช้พวกอย่างเงี้ยทำให้หูเสื่อมได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ชัวร์เท่าไหร่เนาะ แม้ฟังมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะนะ แต่ว่าหรือว่าอ่านมาจากอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรยืนยันเยอะแยะนะ ไม่ได้มีหลักฐานแบบที่คุณหมอพูดเยอะๆนะคะ นี้ก็เวลาฟังเนี่ยเราก็ฝึกลอง เราก็ลองทดสอบว่าได้ยินหรือเปล่านะคะ ฝั่งหนึ่งเนาะ เราได้ยินเท่านี้เนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งได้ยินเท่านี้เนาะ คือตอนใหม่ๆที่ป้าลูกไก่หูดับแบบ ดับสนิทไปเลยเนี่ย ข้างนี้จะไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ แม้ว่าเราทำอย่างเงี้ยก็ตาม แม้ว่ามันใกล้หูเนี่ยไม่ได้ยินอ่ะ อ่ะ อันนั้นคือ อันที่หนึ่งนะ แสดงว่าถ้าไม่ได้ยินนี่คือหนักละนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยหาหมอก็ไปหาหมอซะนะ โอเค อันนั้นคือแบบพื้นฐานง่ายๆเลยนะคะ ทดสอบเนาะ ที ทีละครั้ง เราจะ เราจะรู้สึกอยู่หรอกว่าอันนี้เราได้ยินหรือเปล่า แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้ก็ยังป้าลูกไก่ก็ยังได้ยินน้อยอยู่นะ แต่ได้ยินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อยๆพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันที่สองนะคะ วิธีที่สอง คือวิธีเดียวกันแหละ แต่ขั้นสเต็ปอีก ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือว่า ปิดหูข้างนี้ นะคะ ปิดหูข้างนี้แล้วก็ปิดหูข้างนึงแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วดูว่าเราได้ยินหรือเปล่าทั้งสองข้างนะคะ นะทดสอบว่าได้ยินหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าการที่ปิดข้างนี้คือว่าหูเราเนี่ยนะคะถ้าเราเสื่อมไปข้างนึงเนี่ย อีกข้างนึงยังสามารถที่จะช่วยการได้ยินของเราได้อยู่นะเราไม่ต้องใส่หูฟังนะเพราะว่ามันก็จะไม่สมดุลด้วยนะคะถ้าหูเราเสื่อมข้างนึงเนาะ โอเคนะคะโดยเฉพาะกรณีที่เสื่อมเฉียบพลันในในวัยที่แบบยังไม่ใช่วัยสูงอายุอย่างนั้นนะคะทีนี้ อันนั้นคืออันที่สองแล้วเนาะก็คือปิดข้างนึง นะ ปิดให้ให้แน่นๆนะคะเวลาดึงออกระวังด้วยนะคะ ก็แล้วคือคืออย่าให้มันโบ๊ะ คือในเนี้ยมันถ้าเราปิดแน่นมากมันก็สูญญากาศเหมือนกันมันจะทำให้หูอักเสบได้นะคะถ้าเกิดเราปิดจนเหมือนกับเหมือนก๊อกน้ำอ่ะแล้วเราเปิดโป๊ะเหมือนเป๊ปซี่อ่ะที่มันมีแก๊สอ่ะมันไม่ดีต่อหูนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่ที่จะเปิดอ่ะให้แบบลูบหูไปเนาะอย่าไปโป๊ะอย่างนี้นะคะนะเดี๋ยวแก้วหูมีปัญหาไม่ดีนะคะโอเคอันนั้นคืออันที่สองนะปิดข้างหนึ่งแล้วก็ทดสอบนะว่าถ้ายังได้ยินอยู่ก็โอเคนะคะ อันที่สามนะซึ่งเป็นอีกขั้นหนึ่งนี่คือก็คือว่าให้ลองออกไปข้างนอก ข้างนอกบ้านนะคะไปตามที่ถนนหนทางต่างๆเนี่ยนะคะแล้วทำแบบเดียวกันกับที่ป้าลูกไก่บอกก็คือว่าอาจจะทดทดสอบอย่างนี้เนาะ อย่างเช่นถ้าป้าลูกไก่ ไปตามถนนหนทางเนี่ยนะคะแล้วทำอย่างเงี้ย หูข้างนี้หูข้างที่เสียนะคะจะไม่ได้ยิน เนาะก็คือว่าในห้องที่เงียบๆอย่างเงี้ยได้ยินอยู่แต่พอมีเสียงสิ่งแวดล้อมมีเสียงรถลามากมายมีเสียงคนพูดหรือในร้านอาหารเนี่ย หูข้างนี้ก็คือเนื่องจากมันมีความเสื่อม มันก็จะไม่ได้ยินนะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าตัวเองแบบเสื่อมหรือเปล่าเนี่ยก็ลองทำสามขั้นตอนนี้นะคะก็คืออันที่หนึ่งทดสอบธรรมดาก่อนข้างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาข้างนี้นะนั่นคือธรรมดา ขั้นที่สองก็คือปิดข้างหนึ่ง นะแล้วดูว่าได้ยินหรือเปล่านะคะนะข้างนี้คือยังไงแบบคือข้างนี้มันดียังไงก็ได้ยินชัดเนาะอ่ะส่วนอันที่สามก็คือ ออกไปข้างนอกไปอยู่ในที่สิ่งแวดล้อมที่แบบมีเสียงดังแล้วทดสอบว่าข้างนี้ยังได้ยินอยู่ไหมตอนที่เราทำอย่างนี้นะคะนะนะตอนนี้คือถ้าเกิดป้าลูกไก่ออกไปข้างนอกตรงแทบจะยิ่งเสียงดังเนี่ยดังมากก็คือข้างนี้จะไม่ได้ยินเนาะแต่ว่าถ้าดังน้อยหน่อยก็ยังพอได้ยินบ้างนะแต่มันแน่นอนมันสู้กับข้างนี้ไม่ได้นะคะแล้วเมื่อทดสอบเสร็จแล้วใครมีปัญหาเนาะว่าหูเฮ้ยมันได้ยินไม่เท่ากันเยอะไปพบไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะ ไปบอกคุณหมอค่ะว่าเออหูได้ยินไม่เท่ากันเนี่ยนะเออขอ ตรวจการได้ยินได้หรือเปล่านะคะขอตรวจการได้ยินได้หรือเปล่าเพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่เป็นหนักเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะบางคนเนี่ย มีป้าลูกไก่เคยได้ยินนะคะ ก็คือว่าพอเขาเริ่มได้ยินเสียงวีในหูนะ เสียงเล็กๆอ่ะ เขาก็ไปหาหมอแล้วนะ หมอก็จะแบบให้ยามากิน ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็จะทำให้เขาไม่ต้องมาแบบจนมาเผชิญแบบที่ป้าลูกไก่เจอเนาะ คือของตัวเองเนี่ย เอ่อ คิดว่าก่อนที่จะดับเฉียบพลันเนี่ยได้ยินอยู่ ได้ยินเสียงวีอยู่บ้างตอนกลางคืน แต่ว่าไม่ได้คิด ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง แล้วมันจะนอน มัน มันต้องนอนข้างหนึ่งอะนะคะ มันเหมือนกับไม่ถนัดที่จะนอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่ง อืม แต่ว่าตอนนั้นก็คืออยู่ต่างประเทศแล้วเนาะ นะ ท้ายที่สุดสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องหูคืออะไร ก็คือเรื่องการนอนค่ะนะ สิ่งที่สำคัญคือการนอน ต้องนอนหลับให้สนิทเนาะ ถ้าใครไปหาคุณหมอที่เป็น เอ่อ ที่เมื่อเราเป็นอาการพวกนี้แล้วอ่ะ สิ่งที่คุณหมอจะให้เลยก็คือยานอนหลับเนาะ ถ้าใครมีเสียงในหูต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนกินยานอนหลับยาวๆก็ไม่ดีเนาะ แต่ว่าถ้าด้วยความจำเป็นเพื่อให้หูมันฟื้น มันก็จะมียานอนหลับบางประเภทที่นอกจากจะทำให้หลับแล้วก็ช่วยเรื่องหูด้วยนะคะ การนอนพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็การรับประทานอาหารก็อาจจะสำคัญด้วยเช่นเดียวกันเนาะ อย่างเช่นเราอาจจะแบบเคยเป็นเนาะ เอ่อ ก็คือว่าอดไม่กินข้าวจนท้องร้องมากหิวมาก แล้วหูเราก็จะดับ ไม่รู้ใครเคยเป็นหรือเปล่า นั่นแหละคือเป็นพฤติกรรมที่ป้าลูกไก่ทำอยู่บ่อยๆ ก็คือว่าไม่หิวไม่กินนะ หรือว่าหิวก็ยังไม่กินนะคะ นั่นก็คือแบบเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า เรื่องหูดับเฉียบพลันมันก็มีหลายสาเหตุด้วยกัน รวมถึงไม่มีสาเหตุ คือหาสาเหตุไม่ได้ อันนั้นก็เป็นอันหนึ่ง อันนี้ก็คือประมวลจากการที่พฤติกรรมของตัวเองเป็นยังไง คิดว่ามันมีผลนะ คือนอนไม่หลับนะคะ การทานอาหารไม่ตรงเวลาไม่ครบหมวดหมู่ อันนี้ก็คือสำคัญเนาะ ความเครียดก็อาจจะเกี่ยวข้อง เพราะเครียดแล้วทำให้นอนไม่หลับ นอนหลับไม่สนิทเนาะ หรือว่าฝืนตัวเองที่จะดูจอคอมพิวเตอร์นานๆ ไม่ใช่ฝืนตัวเองหรอก มันสนุกใช่ไหม เวลาที่เราดู เอ่อ ดู YouTube ดูนู่นดูนี่นะ อันเนี้ยคือมันเป็นการลดเมลาโทนินในสมองเรานะคะ ก็ทำให้เรานอนไม่หลับ โอเค ยาวแล้ว เก้า นาทีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปหน้ามาให้ดูกันอีกค่ะ โอเคนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ